เนาะเขามาพ้อกัน
โอ้ยพระอาจารย์
เอ้า
ลูกกลมเนาะลูกกลม
ปู
เพิ่นเฮ็ดอัน
โอ้มันกลมกันบ่ได้ใช่
เพิ่นเฮ็ดประตูฝั่งทางนั้นใหม่อีกสามเศียรแต่ท่านเห็นไป ท่านเห็นบ่โอ้
บ่ทันได้ไปสิพา FC ย่างไปหาปู่ไป
ยงามอลังการคือหยังนี่ฝั่งทาง
ซุ่มสุ่มสร้างสามเสียน
โอ้ของอันนั้นพระอาจารย์พุทธาติ
สร้างสามเศียร
แม่นซุ่มหัสดี
ประตูอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้วดิได้ไปถ่ายคลิปอยู่อันซุ่มสร้างน่ะ
ลิงก็แล้ว ได้แล้ว ครับ
ซุ้มใหม่อีกอั่นเห็นแล้วบ่
ซุ่ม
เพิ่นได้เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดสองประตูเด้
เราก็สองประตูตะล่ะ
เออ
เรียกว่าสุ
เรา
ฝั่งทางพู้น
ประตูแล้ว
ก็เฮ็ดสองประตูจ้ะ
อืม
สี่ประตูแล้วเบิดแล้ว
อืม
เราเฮ็ดอัน
แต่ว่าเราเมื่อย
โอ้เรา สายบุญเราหลาย
ผมก็เมื่อย
สร้างก็เมื่อย
เพราะพาขึ้นมา
<laughs> สายบุญก็เมื่อย
เขาก็ได้ส่งไปแห้งอยู่เดือนกว่าๆนี่
<chuckles>
สร้างก็โอ้สร้างพะนะสร้างก็เมื่อยเพราะสร้าง
เออ สร้างโอ้ยเพิ่นเครื่องฟ้าเพิ่นปีนขึ้นไป
สร้าง
พวกญาติโยมก็เมื่อยคือกันซุมพี่น้องเฮาที่ร่วมกันก็เมื่อย
ด้อมๆไปเนาะ อืม อืม
อันนี้เพิ่นให้ดูดิตอนนั้นพามนทการมา
อืม อืม
มาจุดจังซี่ล่ะ
อืม
ออกลาวออกฮานอย FC สายบุญอยู่ยโสเขาเจ้าตามมาเลยเด้ เขาเจ้าตามมา
เพราะว่ามีขอเขาก็มาอยู่นำเพิ่นคือกัน3-4 มื้อ
เอาให้ เพิ่นได้อั่น หลังคาได้อั่น
พอดีเขาเอามาขอใหม่ๆเลย
กระเบื้องได้หยังมาใส่ตื่มกันแห
ขอมือแรกเลยบ่
มื้อแรกเลย
น่เด้อปู่เอ้ยทุกอย่างก็เป็นแค่
บ่ทันได้
ท่านได้ฝันจักเที่ยไปมาอยู่
แนวทางเนาะพี่น้อง
อัน
นี่ฝันจักเที่ยบ่
บ่ทันฝันเดี๋ยวมันเมื่อยอยู่
อือฮึ
เขาก็มาเฮ็ดได้3มื้อ
อืม
มาเฮ็ดนำเพิ่นนี่ก็สิ
มาพอเฮาพอดี มาจากอยู่วัดป่าโพธิ์ท่านมาก
บ่โชคดี
ครับเฮ็ดหน้าปังคอยก็มีแห้งเพิ่นว่าถ้ำมันรั่ว
บ่คู่ว่าทำหัว
ว่าเจ้าทำหัวมาซอยเฮ็ดมันแล้วมันเอาไปแม่เพิ่นปัจจัยก็บ่ค่อยมีหรอก ก็ได้อยู่ได้ประมาณ
เราเป็นพระใหญ่ว่าแม่นเราสิปัจจัยหลายเนาะเราก็บ่มีคือว่า
เพิ่นก็สมถะเนาะเพิ่นบ่แสวงปานใดเพิ่นก็สมถะ
ถูกสร้าง เฮ็ดใหม่ไปแล้ว
ว่ามันหลายหม่อง
อืม
ก็เฮ็ดครัวแหน่แหน่
ซุ้มประตูก็
อืม
ครัว
คือเขา มองมาเงินให้400,000กว่า
อืม
เราก็ไปหาซื้อ
เขาเอาเงินไปแต่เขาบ่มาเฮ็ดให้
เงินไป เอามาเฮ็ด
เอ้า
ของพ่อครูนี่บ่
นี่
อ้าว
เอา
อยู่
ช่างว่าแท้
สร้างว่า
ผู้ยาง
ผู้ใดล่ะเอาไปบัด
สร้าง
เราถือเขาตัว
ก็สายบุญธรรมดาเพิ่นว่าสิให้เงินเขามาเฮ็ดก็ไปเฮ็ดก่อนโลด
อ๋
โอ
พอแล้ว
อ
้
เอาเงินมาให้
บาทก็เราก็เลยได้หาใส่
เลยหาปัจจัยให้ญาติโยม ส่วนเสียงนี้แล้ว
อืม
โอ้สาธุ
มันก็ได้
อ
ออกแตืกสามตัวในเด้อพอเด้อได้
ม 5
วันนี้ก็เลยว่า
ซอยพระครู
257 752เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
<coughs> คันบ่มีเงินบ่เฮ็ดดอกมันหนักมัน <laughs> หรือว่า
เนาะ ที่โตนเพิ่นเนาะ <coughs>
เออตนเนาะ
เงินเหลืออยู่30,000ก็เสีย30,000จั่งใด มันก็สิบ่พออยู่บ่ การมันก็สิมีหินน้อยต้นหนึ่ง
อืม อืม
กับสิแทงเหล็กขึ้นไปความแข็งแรงมันก็นะ
อืม
เฮ็ดเอาบุญกัน
ว่าซั่นแม่น
จุดขอพอนี่ล่ะขอ
ขอแต่ว่านี่
พอเล่าขอปู่เล่าหลวงปู่
ขอปู
ปู่ทองนี่ล่ะขอเล่าให้
ทองคำนี่ล่ะ
ได้
ให้ได้ ลูกหลานก็สิมาซอยคือเก่าหั่นตั่ว
อืม
แม่น
เฮาก็สิขอนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าได้ มาตัวใดล่ะเนาะ
2
2 7
752
752
หรือ257ก็ได้ไล่ขึ้นไป
แม่นมื้อนี้ก็ไปเที่ยวลาวไป
กัน
เอาจังซั่นเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
เที่ยวต่างประเทศ
จ้
จ้าขอบคุณ
สาธุ
าสวัสดี
ค่ะ
พากันมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเพลเลี้ยงเพลพระนำ
เอามันๆเฮงๆปังๆ
สาธุ
สาธุ
ทีมงานเฮานี่ล่ะพ้อกันกับน้องสาวเอาดีใจนำกัน
สาธุ
บ่ได้พ้อกันเป็นปีแล้วเด้เนาะ
เป็นปีแล้วเราบ่เห็นตัวไปแต่ย่างข้างปันธรรม
ต่างคนต่างยากไปคนละหม้องละบ่อน
แม่น เพิ่นนั่นเพิ่นนั่น
อืม ภารกิจแต่ละคน
ไม่แม่มันไปใส่มาพูดเป็นหนึ่งที่เติมนะเจ้ากิเจ้ามาเนาะไม่ใส่คือที่จะทั้งไทยระยองระยองก็มาใส่คุณระยองก็มา
สายบุญนะย่อ มันยากหลายอย่างเทิง
อืม
แล่นหน้าแล่นหลังเฮ็ดงานนำแหน่เทิง
อืม
ช่วงนั้นแม่ป่วย
อืม
แม่ป่วยแล้วบัดนี้ก็ทีมงานก็พาไปพู้นสักสุรินทร์ศรีสะเกษไปพู้น
อืมอืม
เดี๋ยวย่างจักหน่อยเนาะจะได้
ไปนำเขา หม้องใดมี
ลงไลฟ์เนาะ
งานมีนั่น
โอ้ย
ก็
ย่างไปเบิ่งกัน
ไปมา อยู่วัดพระธาตุหนองมัดก็มีเด้พระจั่งซี้
น่าจะฟังเล่า
พี่น้อง
แม่นพระฟังลาว
เดี๋ยวเราก็จะตัดไฮไลท์เนาะขอขอบคุณพี่วันเพ็ญเด้อที่มาจอดไว้ให้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะทุกการรับชมเนาะวันนี้พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศของ ธรรมที่พระอาจารย์เพิ่นสร้างยังบ่ทันได้แล้วเนาะบ่ทันสำเร็จอันนี้ก็สร้างตัวพี่น้องสร้างก็มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสร้างก็มาเอาบุญแล้วก็กับข้าวกับปลามาถวายเพลเนาะนี่เพิ่นบ่ทันแล้วแล้วก็เราเห็นแนวทางของเราก็คือ752หรือ257เนาะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อเป็นเพียงแนวทางนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็สิขออนุญาตลงไลฟ์เด้อขอบคุณทุกการรับชมให้ทุกท่านมีความสุขผู้ใดอยากจะร่วมโมทนาสาธุเนาะเราก็เป็นสะพานบุญนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ